สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ Work from home กันต่อนะครับ ผมเพิ่งจัดรายการ วันใหม่ไทย พี บี เอส เสร็จเมื่อสักครู่นะฮะ สักพักใหญ่ๆเลยแหละ แล้วก็ กำลังที่จะเลือกข่าว ไปออกในรายการ ล้อมวงข่าวนะครับ เมื่อเช้านี้มีปัญหา นิดหนึ่งฮะ เรื่องของเทคโนโลยีนี่แหละครับ แต่ว่าก็แก้ไข จนทันสถานการณ์ คือว่า เมื่อเช้านี้เนี่ยคือ ในขณะที่ผมลงมาเซตอุปกรณ์ จะเปิด ทำงานนะครับ เพื่อเชื่อมต่อ ออนไลน์ ไปที่ทางสถานีนะฮะ ผมปรากฏว่า เครื่องเปิดไม่ติดฮะ อุปกรณ์ผมเปิดไม่ติดครับ แล้วก็สีสีภาพเนี่ย มันอมเหลือง เออผมดูของเมื่อวานเนี่ยเนี่ยมันออกแบบออกอมเหลือง อันนี้ผมแก้ไขละ ให้สีแบบว่า เหมือนจริงมากขึ้นกับผิว เหลือง มาเหมือนจริงละ นั่งทำงานไปด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องอาม สบายดีนะฮะน้องอาม ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า ไม่ได้เช็คมอนิเตอร์เลย แต่ว่าเห็นเกมมันขึ้นอยู่ ขออนุญาตทำงานไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาคุยด้วย ลองดูว่าภาพมัน ชัดขนาดไหนเสียงเป็นยังไงนะฮะ เมื่อเช้านี้ผมใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์ เป็นเป็นกล้องอ่าเป็นกล้องในการ ถ่ายให้เห็นอีกมุมหนึ่ง เนื่องจากว่ากล้องผมมันมันอมเหลืองผมเลยแก้ปัญหาว่าใช้ หน้าจอ อ๋อเสียงชัดเจนนะฮะ ภาพชัดนะครับน้องงาม มีโอกาสไลฟ์กันนะ น้องงามไปสมัครสกายไว้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยว add มาหาพี่ เดี๋ยวพี่พิมพ์ ไอ ดี ไว้ เนี่ย ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่า อ่า add สกายมาได้นะครับ เผื่อว่าเชื่อมต่อพูดคุยกันเนาะ เดี๋ยวในระหว่างนี้เนี่ยขอนั่งทำงานไปด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเข้ามานะครับผมกำลัง เลือกข่าวเพื่อไปออกรายการล้อมวงข่าวนะครับ คือตอนนี้เราแบ่งกำลังคน มีอยู่ที่สตูดิโอเนี่ยสองคนนะในรายการล้อมวงข่าวของสื่อใหม่ แล้วสองคนก็คืออยู่ที่บ้าน คนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยมีผมกับน้องดี จตุรงค์แสงโชติกุลนะฮะแล้วว่าส่วน คนที่อยู่ที่สตูดิโอเนี่ย ก็จะมีสองคนเป็น ผู้ประกาศข่าวจิตอาสาที่ว่าก็เป็นลูกศิษย์นี่แหละฮะ ปั้นกันมา จนตอนนี้คือทำหน้าที่เป็นตัวหลักได้แล้วนะฮะ จบจังหวะพอดีครับ พอมีเหตุการณ์สถานการณ์โควิดมาแบบนี้แล้วเนี่ย หลังจากที่ว่าเราได้สอนวิธีการสอนของผมเนี่ยก็จะใช้วิธีการคือจับโยนลงทะเลเลย ก็คือว่าให้เขาทำจริงๆนะฮะ ให้โอกาสแล้วก็ให้ทำจริงๆ โอกาสก็จะสำคัญมากนะหากว่าเด็กๆไม่มีโอกาสเนี่ย ขึ้นยากครับ ต้องมีพื้นที่ให้กับเขาก็ถือว่าเป็น นักข่าวเป็นผู้ประกาศข่าวภาคพลเมือง นี่ต้องขอบคุณจริงๆเนี่ยสำหรับ คนที่ว่ามาร่วมงานกับผมนะแนวจิตอาสาอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งข่าวก่อน นี่ให้ดูการทำงานของผมนะฮะ คือผู้ประกาศข่าวของไทย พี บี เอส ไม่ได้มานั่งอ่านข่าวอย่างเดียวนะครับ ต้องเขียนข่าว นะครับต้องเขียนข่าว ต้องทำข่าว อย่างผมนี่คือว่าผมตัดต่อด้วย นะ รีไลท์ข่าว ถ้าเกิดมีสกู๊ปก็ลงไปทำสกู๊ป นะครับ แล้วก็ลงเสียงอะไรทุกอย่างคือว่า one man journalist นะฮะ ทุกอย่างทำเองหมดคนเดียว นะครับอย่างนี้ก็มาเลิกข่าวเป็นบรรณาธิการข่าว อ๋อพี่ออย <laughs> สีสีมันตรงเราหรือยังครับพี่ออย เดี๋ยวไปปรับ balance ใหม่ละไว้ balance ใหม่ เมื่อวานมันติดเหลืองๆใช่ไหมเลยไม่ไม่กล้าใช้ นี่ลองดูว่าสีมันเป็นยังไง ตอนนี้ผมกำลังเลือกข่าวไปออกรายการล้อมวงข่าวอยู่นะครับ ไตเติ้ล คือ เป็นวิธีการ work from home จริงจริงๆแล้วก็เหมือนทำมาต้องนานแล้วแหละครับเราใช้ พูดคุยผ่านทางออนไลน์กันในกลุ่ม ไลน์ Application นะฮะ บางคนถามว่ามีปัญหายังไง ก็พอมันทำคนเดียวครับมันต้องแก้ไขปัญหาเองทั้งหมดนะฮะ อย่างเมื่อเช้านี้ก็มีปัญหาอย่างเรื่องกล้อง อืมสีมันเหลืองผมเลยไม่เอาผมเลยใช้หน้าจอคอมแทน แต่ตอนนี้ก็พยายามแก้ไขอย่างเพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นกล้องด้านหน้าของผมเป็นกล้องตัวหลัก ต้องยึดตัวนี้เป็นตัวหลักเพราะว่ามันสามารถเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จได้ตลอดเวลาเพราะกลัวว่าเดี๋ยวคุยๆอยู่มันดับไป คือผมไม่ได้ทำรายการวันใหม่ไทย พี บี เอส รายการเดียวนะผมจะมีรายการล้อมวงข่าวด้วยมันเป็นรายการยาวต่อเนื่องเงี้ย ซึ่งทีมก็ต้องเตรียมความพร้อมคือเชื่อมสัญญาณไปให้กับทีมงานเขาดูก่อน ว่าเสียงภาพมันเป็นยังไงเหมือนตอนนี้ผมก็พยายามที่จะทดสอบอยู่เสียงภาพเป็นยังไงพยายามไลฟ์ ทุกๆวันทุกๆวันหลังจากที่เสร็จรายการนะให้ดูความเสถียรของมันเพราะว่าผมใช้แลนนะครับ แล้วก็ส่วนระบบนะที่ไทย พี บี เอส ออกแบบมาเนี่ย ดีนะครับค่อนข้างดีคือว่าผมสามารถเข้าระบบได้ เข้าระบบนี่หมายถึงว่าผมเข้าไปดูพวกถังข่าว ภาพข่าวจาก พื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยทั่วประเทศ เหนืออีสานใต้ นะสามารถเข้าไปเปิดดูได้ ก็ทำให้การทำงานของเราคล่องตัวมากยิ่งขึ้นคือก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่าเราทำแบบ work from home มานานละ พอจบจังหวะเวลาที่มันต้องมาทำจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ก็คือว่า ก็ต้องพร้อมฮะแต่สัปดาห์แรกเนี่ยมีปัญหาเยอะ คือมีปัญหาเรื่องของสัญญาณ ตอนนี้ก็แก้ไขไปเรื่อยๆนะครับแก้ไขทุกวัน อยากให้งานออกมาดีที่สุดฮะ เดี๋ยวผมให้ดู นั่งทำงานไปนะฮะ อังคาร และ ข่าวสิบอุ้ยลืมไปต้องเข้าระบบ ตอนนี้เดี๋ยวต้อง Copy บทข่าวนะครับที่เลือกมา ให้กับพิธีกร เอ สิบ ระหว่างนี้จะไม่ได้คุยด้วยนะฮะ สอง เอ แปด เพราะว่าผมกำลังเลือกข่าวอยู่ วันหนึ่งก็จะ เลือกสิบสามข่าวนะครับ เอ สิบสอง สี่ สี่ เอ สิบสาม อย่างที่บอกไปนะครับว่าพอ ไทย พี บี เอส เขาออกแบบระบบมาดีอย่างเงี้ยคนทำงานอยู่ที่บ้านก็ ทำงานง่ายครับ หก เอ สิบเอ็ด หก ห้า เอ เก้า ห้า เอ เก้า ห้า หก เอ สิบเอ็ด พายุ ลกเลยนะฮะ <laughs> นั่งทำงานไปด้วยนะครับ หก เจ็ด เจ็ด เอ สิบเก้า เจ็ด แปด เอ ยี่สิบ เอ ยี่สิบ เก้า ยี่สิบเอ็ด คือเห็นผมกำลังก้มๆอะไรอย่างเงี้ยกำลังทำ บทนะฮะ เลือกข่าวไว้ละ เดี๋ยวต้องส่งให้กับพิธีกร ทางอีเมล สิบเอยี่สิบสอง มีคนถามว่าผมใช้ ระบบอะไรใช่ไหม ผมใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ทั้งหมดเลยฮะ ถามว่าทำไม ก็เพราะว่ามันทำงานคล่องตัวกว่า เมื่อก่อนใช้ ใช้ Windows นี่แหละครับ อย่างตัดต่อนะผมใช้สมัยที่ผมเป็นนักข่าวนะ ผมใช้โปรแกรม Edius นะฮะ หรือว่าพวก ของ Windows เนี่ยมันมีโปรแกรมตัดต่อง่ายๆจำชื่อไม่ได้ละ Windows Media Player หรือไม่ใช่สิ ของ Windows ที่ว่ามัน แถมมาให้อะครับ คือหรูสุดก็เป็น Edius สมัยที่ว่าเป็นนักข่าวภาคสนามนะ ใช้ Windows มาตลอดเลย วันหนึ่งคือ ก็ ลองศึกษา ทำไมมีคนใช้ เยอะทั้งที่มันราคาสูงมาก ลองศึกษาดูไม่อยู่ในหัวสมองเลยนะตอนนั้น แต่ว่ามันมีโปรแกรมหนึ่งครับน่าสนใจก็คือ iMovie คือผมต้องการหาโปรแกรมอะไรที่ เอามาตัดต่อ ทำข่าวแบบเร็วๆ ปรากฏว่า ลองศึกษา iMovie ฮะ สงสัยว่าทำไมมันมันง่ายนะ เราศึกษาเองได้นะ อืม ศึกษาเองได้เลย ก็เลยลอง ไปเรียนรู้ ลองของเพื่อน เป็นโปรแกรมที่ตัดต่อได้ง่ายมาก เราชอบตัวนั้นเลย เราชอบตัดต่อเจ้า iMovie มาเลย พอได้เอาเอามาใช้จริงๆฮะติดใจครับ มันทำงานได้เร็วกว่าเยอะความรู้สึกนะ อะไรก็ได้ครับ ใครที่ถนัดอะไร Windows หรือว่า โอ เอส เนี่ยแล้วแต่เลย อยู่ที่ว่าคุณถนัดแบบไหน บางคนถนัด Windows อย่างเงี้ย ของ Windows ผมก็มีนะ เครื่องอย่างดีด้วย เอาไว้แบบเล่นเกมแรงๆด้วย หรือไว้แบบตัดต่อแรงๆฮะ แต่ว่า พอเรามาใช้งานจริงแล้วเนี่ย ก็เทียบกันดูความเร็ว อันไหนว่ามันจะเร็วกว่ากัน สุดท้ายก็ มีคำตอบให้กับตัวเองฮะว่า ระบบปฏิบัติการ iOS แล้วเราคล่องตัวสุด ตอนนี้ผมส่งข่าวไปแล้ว การทำงาน work from home นี่ถ้าเกิดองค์กรสนับสนุนนะมันก็จะไปได้สวยผมว่านะ คือณตอนนี้หลักๆแล้วเนี่ยผมก็ได้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ตัว Capture Card มาตัวหนึ่ง อยากได้คอมแรงๆเหมือนกันนะ เพื่อว่าให้ภาพมัน smooth มากยิ่งขึ้น นะครับ ก็ลองดูฮะเพื่อนๆดูว่าภาพมันเป็นยังไง อันนี้คือว่าใช้ของส่วนตัว เอาของเก่าเนี่ยมา มารวบรวมแล้วก็ใช้งาน นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ทำการไลฟ์เนี่ยผมก็จะมีแผนสำรองเอาไว้ หากว่าตัวใดตัวหนึ่งมันมีปัญหาปุ๊บผมก็จะมี อย่างอื่นมาทดแทน ให้มันสามารถทำงานได้ นะครับ นี่ก็ทำว่าเป็นตัวอย่างเผื่อว่าเอาไปสอน นะให้กับลูกศิษย์ลูกหาอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ถามเข้ามา ส่วนเพื่อนๆก็ มีคำถามอะไรก็ถามมาได้ครับ จริงๆนานๆผมจะไลฟ์สักทีหนึ่ง แต่ว่าช่วงระยะหลัง work from home ก็พยายามจะไลฟ์มากขึ้น จะคุยกับน้องๆ ผู้ประกาศข่าว คุยกับเพื่อนๆ คุยกับแขกหรือใครก็แล้วแต่ในที่น่าสนใจในต่อไปก็จะทำการไลฟ์ พูดคุยกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ย ประมาณสักเจ็ดโมงกว่าแล้วกัน เดี๋ยวผมมาไลฟ์อีก แล้วก็ จะจัดรายการล้อมวงข่าวสามารถติดตามได้ในเพจนักข่าวภาคสนามนะผมแชร์ไว้อยู่แล้ว นะครับเราติดตามกันได้แล้วกัน นะฮะในเบื้องต้นในเช้านี้ผมทำงาน เกือบจะเสร็จละนะคือเมื่อเช้า จัดรายการวันใหม่ใช่ไหมฮะ ก็เขียนข่าวห้าข่าวส่งเข้าไป แล้วก็อ่านรายข่าวของตัวเองนี่บอกว่าผู้ประกาศของไทย พี บี เอส เนี่ยไม่ได้มานั่งงานเฉยๆฮะคุณต้องทำทุกอย่าง เออคุณต้องเขียนข่าวผมตัดต่อด้วยส่งไปให้ตัดลิงก์คือว่าโปรดิวเซอร์ไม่ต้องไปเหนื่อยมากเลย แค่ว่าทำหน้าที่ เอาบทข่าวเนี่ยลงในถังในระบบให้กับผมตอนนั้นเอง แล้วก็ตัดต่อให้ผมนิดหน่อยตรงที่เป็นภาพ insert อะไรเงี้ย นะส่วนอะไรที่ว่าผมอยากจะเน้นเนี่ยผมก็จะตัดต่อเองแปะเอาไว้ให้เขาส่งลิงก์ไป นะส่วนการทำยังไงเนี่ยนะเดี๋ยวผมค่อยๆอธิบายให้ฟัง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเจอกันช่วงสายๆประมาณสัก เจ็ดโมง ครึ่งแล้วกันนะผมทานข้าวก่อน นะครับขอบคุณมากนะครับเจอกันฮะ